สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ โรมลุยฟ้องหมิ่นสิระ ชัยยันต์ ปมกล่าวหาไล่ที่ชาวบ้านเกาะงำภูเก็ต โรมเดือด เดินหน้าฟ้องหมิ่น สิระ ชัยยันต์ กรณีแถลงกล่าวหาใช้เจ้าหน้าที่รัฐไล่ชาวบ้านเกาะงำจังหวัดภูเก็ตจ่อเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง 50 ล้านที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเดินทางมาพร้อมทีมทนายส่วนตัวเพื่อยื่นฟ้องนายสิระ เจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐและนายชัยยันต์ ผลสุวรรณ์ สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นายรังสิมันต์เปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินมาที่ศาลอาญาเพื่อจะมาฟ้องนายสิระในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงนายชัยยันต์เนื่องจากทั้งสองคนได้แถลงข่าวในลักษณะที่พยายามทำให้สังคมเข้าใจว่า ตนมีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้จับเด็กไล่ชาวบ้านออกจากที่ดินที่เป็นที่อยู่อาศัยบนเกาะงำจังหวัดภูเก็ตการแถลงข่าวดังกล่าวตนขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะตนในเวลานั้นเป็นสสที่มีอายุงานประมาณ6เดือนและเป็นสสฝ่ายค้านคงไม่สามารถไปสั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการในลักษณะดังกล่าวได้ดังนั้นเป็นการใส่ความดังกล่าวตนเห็นว่าเป็นเรื่องที่หมิ่นประมาททำให้ตนได้รับความเสียหายจึงขอมาใช้สิทธิทางศาลเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญามูลค่าการฟ้องของทางแพ่งจะอยู่ที่50ล้านบาทไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรแต่ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากกรณีดังกล่าว เมื่อถามว่าการแถลงข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใดนายรังสิมันต์กล่าวว่าเกิดขึ้นก่อนช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่กี่วันน่าจะเป็นวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ตอนนั้นตนได้ยืนยันกับทางสื่อมวลชนโดยมีรูปภาพข้อมูลหลักฐานพร้อมที่จะยืนยันได้ว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวแน่นอนโดยการชี้แจงของตนก็ชัดเจนเพราะเท่าที่ทราบนายสิระและนายชัยยันต์ก็ไม่ได้มีการขยายความต่อมากนักแต่สิ่งที่ทำไปแล้วตนขอใช้สิทธิทางศาลอยู่ดีไม่เช่นนั้นก็จะมีกรณีการใส่ความและเผยแพร่กระจายออกไปทำให้ไม่สามารถอธิบายให้สังคมเข้าใจได้ทั้งหมด นายรังสิมันต์เปิดเผยต่อว่าจริงๆตนผิดหวังและเกรงใจเนื่องจากว่านายชัยยันต์ก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนกับพรรคก้าวไกลแต่กรณีนี้ตนคิดว่าเป็นกรณีส่วนบุคคลดำเนินการแถลงข่าวดังกล่าวและตนได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยแล้วเรื่องที่จะต้องมาใช้สิทธิ์ทางศาลในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ